ผู้ใดสิ
สวัสดีครับคุณลูกค้า วันนี้ทางร้านชัยประสิทธิ์ออโต้ พรมรถยนต์นะครับ พรมปูพื้นรถยนต์ 5D 9D ราคาส่งนะครับแฟนเพจ Facebook นะครับจะพาคุณลูกค้ามาดูรีวิวในรถ Mazda CX30 นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำได้สีดำนะครับแล้วก็เลือกใยดักฝุ่นเป็นสีดำ นะครับ นะฮะ เลือกใยดักฝุ่นเป็นสีดำตัวนี้เราจะปักหมุด นะฮะใช้คลิปเสียบ ให้เรียบร้อยเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้านะฮะลองดูได้นะครับเก็บงานให้เรียบร้อยครับไม่เรียบร้อยไม่ให้ออกจากร้านนะครับคุณลูกค้านะครับลูกค้าเลือก สีดำได้สีดำแล้วก็ใยไวนิลนะฮะหรือว่าใยดักฝุ่นเป็นสีดำเพราะว่า ภายในรถลูกค้านะครับผมเป็นสีดำเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเบาะเป็นพื้นนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับคุณลูกค้า นะครับด้านหลังนะครับ นะฮะสวยไหมครับ นะครับ นะลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะครับ นะฮะของเรามีบริการจัดส่งนะครับคุณลูกค้านะครับของเรามีบริการจัดส่งนะครับ นะฮะ สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาติดตั้งงานกับเราที่ร้านนะครับ นะฮะ เรามีบริการจัดส่งนะครับหรือว่าจะสั่งซื้อทาง 0814311500 นะครับคุณลูกค้า 0814311500 สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับสนใจตัวไหนรถรุ่นไหนนะครับนะโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับ นะฮะหรือว่าจะเข้าไปสอบถามใน message ของเราก็ได้นะครับ message ของทางร้านนะครับ นะฮะ ลูกค้าสามารถเข้าไปสอบถามดูได้เลยนะครับ นะฮะ Mazda CX30 นะครับ2021 นะครับ นะฮะหรือว่าสามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับ นะฮะในแฟนเพจ Facebook นะครับพรมปูพื้นรถยนต์ 5D 9D ราคาส่งนะครับพรมปูพื้นรถยนต์ 5D 9D ราคาส่งนะครับสำหรับลูกค้าที่จะมาติดตั้งหน้าร้านนะครับ ร้านเราหาไม่ยากครับ นะฮะขับรถเข้ามาเลยครับในตลาด AC นะครับตลาด AC สายไหมนะครับคุณลูกค้าขับรถเข้ามาได้เลยนะครับร้านเราอยู่ด้านหลังนะครับขับรถตรงเข้ามาได้เลยนะครับ ตลาด AC สายไหมนะครับ ถนนสายไหมเขตสายไหมนะครับคุณลูกค้าบริการฟรีไม่มีค่าแรงนะครับคุณลูกค้าครับ บริการฟรีไม่มีค่าแรงนะครับ นะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับของเรา นะครับ ขอบคุณมากครับคุณลูกค้า